สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราพบกันอีกครั้งกับกิจกรรม อธิบายเพิ่มเติมความรู้ของบทเรียนบทที่สี่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ เรื่องตามหา คุณครูมีกิจกรรมการอ่านสะกดคำมาชวนนักเรียนทุกคนฝึกอ่านกันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มการฝึกอ่านสะกดคำได้เลยค่ะ นักเรียนคะ การอ่านสะกดคำก็คือการอ่านโดยนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระนั่นเอง เวลาอ่านนะลูกนะ นักเรียนต้องจำให้ได้ว่าคำนี้เป็นการผสมระหว่างพยัญชนะต้นอะไร สระอะไร ออกเสียงอย่างไร เวลาที่นักเรียนไปฝึกเขียน นักเรียนก็ต้องฝึกสะกดในใจ เวลาเขียนจะได้เขียนได้ถูกต้องนะลูกนะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกอ่านสะกดคำพร้อมกันกับคุณครูนะลูกนะ คือนักเรียนฟังคุณครูสะกดคำให้ฟังหนึ่งเที่ยว จากนั้นให้นักเรียนฝึกสะกดคำตามคุณครู และลำดับที่สามก็คือ นักเรียนฝึกสะกดคำศัพท์เหล่านั้นด้วยตัวเอง นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำคำศัพท์คำแรกกันเลยนะลูกนะ หนูพร้อมแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ คำแรกคือคำว่าโต พยัญชนะตอ สระโอ สะกดว่า ตอ โอ อ่านว่าโต นักเรียนสะกดตามคุณครูค่ะ คำว่าโต พยัญชนะ ตอ สระโอ สะกดว่า ตอ โอ โต นักเรียนฝึกสะกดเลยนะลูกนะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยลูก คำศัพท์คำที่สองนะคะ คำว่าโค พยัญชนะคอ สระโอ สะกดว่า คอ โอ อ่านว่าโค นักเรียนอ่านสะกดคำตามคุณครูค่ะ คำว่าโค พยัญชนะคอ สระโอ สะกดว่า คอ โอ อ่านว่าโค นักเรียนฝึกสะกดเองเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะลูกนะ คือคำว่าไป พยัญชนะป สระไอไม้มะลาย สะกดว่า ป ไอ อ่านว่าไป หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ คำว่าไป พยัญชนะป สระไอไม้มะลาย สะกดว่า ป ไอ อ่านว่าไป หนูสะกดเองเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ ปอไอไปนั่นเองนะลูกนะ คำต่อไปค่ะ คำว่าไว พยัญชนะว สระไอไม้มะลาย สะกดว่า ว ไอ อ่านว่าไว หนูอ่านสะกดตามคุณครูนะลูกนะ คำว่าไว พยัญชนะ ว สระไอไม้มะลาย สะกดว่า ว ไอ อ่านว่าไว หนูสะกดเองเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ ว ไอ ไว นั่นเอง จำให้ดีนะลูกนะ ใช้สระไอไม้มะลายนะคะ คำต่อไปค่ะลูก คำว่าใจ พยัญชนะจอ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่าใจ นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ คำว่าใจ พยัญชนะจอ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่าใจ นักเรียนสะกดเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูกจอไอใจ จำให้ดีนะลูกนะ ใจตัวนี้แปลว่าอะไรคะ ใจตัวนี้ก็คือหัวใจ แต่ถ้าสระไอไม้มลาย แสดงว่าก็คือคำลักษณะนามของด้าย หรือไหมที่ทำเป็นมัดเล็กๆใช่ไหมคะ เขียนเหมือนกัน ไหมคะ ไม่เหมือนนะลูกนะ เขียนไม่เหมือนกันแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันนั่นเอง อ่านสะกดคำคำสุดท้ายค่ะลูก คือคำว่าใย พยัญชนะยอ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่าใย อ่ะหนูหนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ คำว่า ใย พยัญชนะยอ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่าใย อ้าว เด็กๆ สะกดเองเลยค่ะลูก เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนของคุณครูเก่งมากเลยลูกเก่งทุกคนเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันค่ะนักเรียน หนูฟังคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ครั้งที่หนึ่ง คุณครูจะอ่านแบบสะกดคำ ครั้งที่สอง คุณครูจะอ่านแบบเป็นคำ นักเรียนพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังนะลูกนะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป ถอไอไถ นออานา ไถนา ทออาทา นออีนี ทานี มออีมี คอโอโค มีโค ลอโอโล ลอเอเล โลเล วอเอเว ลออาลา เวลา หออาหา พอแอแพ หาแพ ต่อไปฟังคุณครูอ่านเป็นคำนะลูกนะ ใบโบก โยกไป ไถนา ทานี มีโค โลเล เวลา หาแพ ต่อไป หนูฝึกอ่านตามคุณครูทีละคำนะลูกนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ใบโบก โยกไป ไถนา ทานี มีโค โลเล เวลา หาแพ เก่งมากเลยลูก ต่อไปให้หนูฝึกอ่านด้วยตนเองนะลูกนะ ถ้าคำไหนหนูอ่านไม่ได้ให้ทำยังไงคะ ฝึกอ่านสะกดในใจนะลูกนะ หนูไม่ต้องกลัวนะลูกนะ หนูไม่ต้องอาย ถ้าหนูออกเสียงผิดก็ไม่เป็นไรลูก เราฝึกบ่อยๆ อย่าลืมว่าคำไหนออกเสียงยังไง สระอะไร เวลานำไปใช้นักเรียนก็จะใช้ได้ถูกต้อง เริ่มฝึกได้เลยค่ะ อย่าลืมอัดคลิปมาฝากคุณครูนะลูกนะ คุณครูอยากรู้ว่าหนูอ่านเก่งหรือเปล่า แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาเร็วๆด้วยนะลูกนะ คุณครูจะรอฟังค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ การอ่านสะกดคำ การอ่านเป็นคำ หนูๆต้องฝึกบ่อยๆนะลูกนะ จะได้อ่านได้ถูกต้อง ถ้าหนูอ่านถูกต้อง อ่านคล่องแล้ว เวลาไปเจอคำศัพท์เหล่านี้ เราจะไม่ต้องสะกดเลยค่ะ เราจะอ่านได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณครูขอฝากนิดนึงนะลูกนะ หนูๆต้องมีความมั่นใจในการอ่าน คำไหนที่เรายังอ่านไม่ได้ อ่านไม่คล่อง ต้องทำยังไงคะ ต้องสะกด สะกดในใจนะลูกนะ หรือสะกดดังๆก็ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยิน จะได้ช่วยกันฝึกนะลูกนะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป กิจกรรม อ่านคล่อง ร้องเล่น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนด้วยแหละ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะลูกนะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ